มุมนี้ให้ยอดงามๆทั้งนั้นเลย
ยอดอวบ พี่น้องเอ้ย
มันหลายอีหลีเลย โอ้อ้อมทั้งคลองเลยสายนี่โอ้
แม่น
ทางหลังพวกก็มี สติ๊กระแวะขุดแมงก็จี
หลายขนาดเลยจนดำผู้ บักนัด
เหลืองเนี่ย อืม
หวานหวานเด้อแบบนี้
อืมเฮ้ย
เด็ก
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ที่ใด
นี่
เออฮะดิ
นี่ดิ นี่
มีสามเลยเด้อ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เด็ก ตัวที่ห้า
อืม
สีชมพูอองต่องอยู่นี่เด้ ตอนนี้ยังบ่หล่น ยังฝังตัวอยู่เลยเออชุบออกมา
มา นี่ต้นก็มีบะ
แม่น อ้วนตุ๊บเลยบอกเคนเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่กุจี แต่แซ่บขนาดหอมหอมจ้ะ กุจีบักหลายเลยผู้ผู้จนดำ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้พากัน เราออกมาหาหน่อไม้คือเก่า
ลมแห้งบ่
ยังไม่ทันได้ พากันมาเจอ ผักแว่น เคี้ยว
อุ้ย
นะแม่นเบิดเลย
แม่นบ่รวยผู้ เวิงว่างนี่ ผักแว่น เก็บผักก่อนเข้าไปลุยป่าหน่อไม้
มีบ่มีดอกป่าหน่อไม้ทางนี้ มาเลาะเบิ่งเฉยๆ
เดี๋ยวดิยอดอวบๆบอกกินเลย อวบๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ <coughs> น้ำฝนใหม่เนาะ มันแทงยอด แต่ว่าแถวนี้สัตว์ประหลาดหลายได้ สัตว์ประหลาดเยอะแถวนี้ เก็บผักก่อนเห็นผักกันเลย
เขียวเต็มหมดเลยทางพวกเลย
อืม โซนหางงามเนี่ย
อืมส่วนใหม่น้ำใหม่ งามอยู่แล้ว
ยอดขาวๆมันเปื้อนขี้ตมขี้
อืม
ดิ
ยอดอวบๆใหญ่ๆ
เนาะ อืม
มุมนี้ให้ยอดงามๆทั้งนั้นเลย
ยอดอวบ พี่น้องเอ้ย
มันหลายอีหลีเลย โอ้อ้อมทั้งคลองเลยสายนี่โอ้
แม่น
ทางหลังพวกก็มี
ฝนมาท่วมคนนี้ก็
เบิด
เบิด น้ำท่วมแล้วมันก็
ได้สำเนียงฝนใหม่ๆ
อืม แทงยอดใหม่ๆทั้งนั้นเลย สารกันอยู่ค่ะโอ้
ไป
ไต่ไหม้มาดิ โอ้
เอาไปขายนำ ซุ่มขายหน่อไม้เนาะ
โอ้แม่นความบอกคืนเลย
แกงหน่อไม้
ของคู่กันเลยแล้ว แกงหน่อไม้กินกับผักแว่นนี่ ชุบ บ่ให้ออยโซนได้ยังไง เพียมึงยอดนึง โอ้
พากันเก็บผักก็เดินทะลุออกมา ติ๊กก็แวะขุดแมงกุจี
หลายขนาดเลยจนดำผู้ แค่เปิดขี้เพื่อนนี้นี่ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ ภาคอีสานเฮากินเด้อจ้ะแมงกุจี ขี้ควาย ขี้ควายขี้วัวกินได้เบิด คู่มือหากินยากเลยได้เพราะวัวควายมันบ่ค่อยหลายเนาะ หรือหลายกว่าเก่าเพิ่นเลี้ยงกันคู่มือนี่ เอ้ยนี่นี่ดิ นี่ตัวแบบนี้แซ่บนี่น้อยๆแบบนี้หอม อู้ เยอะขนาดเลยเด้อ ประมาณสติเพเอิญว่ามาก กองมาก เยอะอะไรขี้ควายโอกุจีเยอะ ปาดก่อน ชุบ ปาดแล้วเราสิเห็นรูเพิ่น ต้องค่อยๆแซะ โอ้หลายขนาดเลย อืม หลายเลย
เสียงทึกเสียงแชะเลย
นี่ดิ นี่แบบนี้แซบนี่ตัวสีออกทองทองแบบนี้ ได้จะไขว่สองไขว่นี่โอ้ย คุ้มเลย นี่ดิตัวใหญ่ ค่อยๆเขี่ยไป นี่ดิ อุ้ยนี่ดิ ไปเคยเนี่ยเนาะบรรยากาศแบบนี้ ขุดแมงกุจิหน่อไม้ให้ยังบ่ได้ดอกบ่ยาก ของตายหน่อไม้ค่ะ ไปหาเอาอยู่ข้างเฮือนก็ได้ นี่ ได้ผักได้แมงกุจีเลย
อืมเอาบ่แม่นเนาะ
ใจ บ่แม่นบ่
ดำดำใบไม้
เบิ่งซอยกันเห็นดำๆนี่ของแท้ เด้ เด้นี่เด้ สอง เอาไปเด็ดปีกแล้วก็เอาไปขังในน้ำก่อนให้เพิ่น ขี้ออกก่อนแล้วเราค่อยเอาไปทำเมนูจ้ะ บ่แม่นเอาไปแกงเลยได้ ต้องไปเด็ดปีก ต้องเอาไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วเพิ่นจะขี้ออก อ่ะเดี๋ยวสติ๊กขอโตคุดก่อนพี่น้องพี่ กองบักใหญ่เลยขี้ควาย หลังจากขุด แมงกุดจีแล้วยังบ่ทันเมือจ้ะ มานาโคก มาเลาะเบิ่งบักนัดเฮือ คือแต่ก่อนมันเป็นสวนบักนัดพ่อแต่บ่ได้ดูแลโต มันก็เลยแบบ
ปล่อยมันเลย
ปล่อยเลย
มีก็กิน
สติ๊กก็เก็บผักอีเลิศ
อย่า
หน่อไม้ไปเอาข้างเฮือนพุ่นละ
อย่า
ผู้ใดบ่เค้นหนูกู ผู้ใด
พูดแบบว่า
กาห่างอยู่บ่จักแล้วเขาไปเบิ่งดู
เอาไว้ก่อน
มันสิบ่ทันหมู่นะ
เดี๋ยวก็มา นี่ละ
มานาโคกมือนี่บ่เคนมาหว่านเข้า หว่านเข้าเอาเลิกนำแม่นบ่บ่เคนเพิ่นเอิ้น
เลย
นัด
วัน
เลิกนาขวัญบอกเพิ่นเอิ้นมื้อนี้
วันที่มีคน
เออวันพืชมงคล โอ้มีบ่
ยังน้อยแถวนี้เนาะมีหลายรุ่นเลย
แม่ยังน้อยอยู่หลายรุ่นไปเลาะหาก่อนจ้ะ
เนี่ย
เจอหน่วย แก่ๆหรือว่าสุกๆนี่เดี๋ยวบอกเคน <laughs> พอดีเอาไปไหวเลยสำนี้เนาะ ไปทั่วเบิด เอาเลาะก่อนจ้ะมีหลายหน่วยอยู่ให้มันยังบุกแก่เต็มที่ จะเก็บเก็บผักอีเลิศเพิ่มผู้ งามงามถึงเอาไปปลูกถึงเอาไปเหมี่ยงกับ กินกับแกงหน่อไม้จ้ะของคู่กันเด้อ นี่จ้ะผักอีเลิศ นี่เต็มเลย แต่ใบงามๆเนี่ยบอกเคน
ไหนที่ก็ว่าโอเค
บักนัด
เหลืองเนี่ย อืม
หวานหวานเด้อแบบนี้
อืมโอ้ยโดนลักกินหน่อยนึง
อ๋อบอกเป็นยังนี่นี่บอกเคนด้วยนี่จ้ะ น่าจะ เปรี้ยวหวานและนี่ แก่เต็มที่เลยนี่
อืมแข็งไม่ได้เลยกิน
อืม
โอ้ได้อยู่นะ
อืมเก็บหน่อย จะเอาหมึกมี่มานำจากผู้ นาเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อวงเล็บบอกไว้ก่อน <laughs> หาว่าไปลักของหมูได้ <laughs> นี่จ้ะอันนี้เถียงนาลุง อันนี้สวนยางสาวต๊อกเด้อนี่นี่ ยังบ่ได้กรีด ฮะ หาเลาะเก็บหมากไม้หมากตอกกันมาเบิ่งไข่จักรจั่นจ้ะ ตรงดอนนาเขานี่แหละบอกเคนว่าเห็นตัวนึงใส่บอกเคนโอ้ยนี่บอก นี่ดิมันหล่นเลย เขี่ยเบิ่งบ่บอกเคน
อืม
อืมอุ้ยก้นแดงองต่องเลยชมพูเลยคุณนะ
ตัวนวล
เออ น้องเขี่ยมึงด้วยค่ะเหมือนมุดดินเลยมันสีฝังมันสีลงดินแล้วบอกเคนเออ หาไม้เขี่ยมึงดู อืม นี่แหละเขาเลาะเบิ่งนะนี่แหละในต้นหัวนาเขานี่ ได้แล้วหนึ่งตัว เจออีกตัวนึงแล้วจ้ะเขี่ยเลย
อืม
เด็ก
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ที่ใด
นี่
เออให้ดิ
นี่ดิ นี่
มีสามเลยเด้อ เอาไม้ใหญ่ๆนี่นะ แบบไม้สติ๊กนี่นะเขี่ยนะ
เดี๋ยวหาแนว
ใบไม้ใบไม้
ไปตองมามาใส่กันก่อน มันเหลืองไปเลยนะ
ช่วยกันเขี่ยก่อนจ้ะเจอค่อยถ่ายคือว่าหันละ ตรงนี้นี่นี่นี่บอกเคนนี่เด้โอ้ย ฮะบอกเคนเขี่ยนี่เด้งายท้องแล้วแง่งอยู่นี่เด้ นี่เด้ <laughs> ตัวที่สี่ ว่ามันหล่นลงดินมันแล้วแบบนี้
อืม
เขาต้องเขี่ยดินแล้วจ้ะใต้ต้นไม้นี่แหละ
อืม
ไปเขี่ยเขี่ย เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เด้ ตัวที่ห้า
อืม
เด้ เขี่ยหาปานหาเห็ด <laughs> ถ้าเขี่ยเจอ ถ้ามีหันเห็นบ่ยากน้องบอกเคนเนาะแนมเห็นง่ายจ้ะ
มองเห็นง่ายตัวเพื่อน
ตัวสีขาวจั่วใส่เลย ยกเว้นแต่ว่าเพิ่นฝังดินไปแล้วบางส่วน
น่าจะลงดินไปบ้างเลยนะ
เนาะ ฝนลมมาตั้งนานแล้วเฮ้ยเนาะ
เออ
เขี่ยไปเขี่ยมาพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ได้ตัวนึงเอาไปให้บอกเคนเลยเลือดมาเห็นนี่เด้ สีชมพูอองต่องอยู่นี่เด้ ตัวนี้ยังบ่หล่น ยังฝังตัวอยู่เลยเออชุบออกมา
มา ต้นก็มีบะ
แม่น อ้วนตุ๊บเลยบอกเคนเอ้ย ไปเต็มที่เลย โอ้ยตัวนี้หล่นแล้วบ่นี่ นี่นี่ นี่ดีเด้ขาวๆนี่โอ้ยหล่นแล้วบ่เคนตัวนี้ นี่ก็หล่นแล้วเหลือแต่ร่องรอยนี่ดิ
อืม
อืม
ไปหลายตัวแล้ว
มันอยู่น้ำเปลือก ต้นกุง ข้างหลังบ่เคน
แม่นี่ดิไปแล้วตัวนี้ก็ไปแล้วนี่
บอก
เป็นเบ้าอยู่
แล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังบ่เคนนะ มีเป็นเบ้าอยู่แม่นบุบุ
อืม
เออไปแล้วไปแล้ว เห็นแต่ขาวๆ
เ
หล่นแล้วบ่แม่นหยังดอก
ห็นแล้วก็ไปเลยไม่เห็นเลยเกี่ยเลย
อืมฝังดินแหละหล่นเลย
อืม
ตัวหล่นใหม่เลยที่ ที่ยังอยู่นี่ โอ้ไวขนาดเลยเนาะ
เออฝนตกใหม่ๆ
อืมช่วงฝนตกใหม่ๆผู้ที่จริงเพิ่นอยู่ยอดผู้เนาะ
เป็นเลย
เขาเคยพาพี่น้องมาเก็บอยู่เขาตัดต้นเอาไปทำเสา มันอยู่ยอดยอดผู้ แต่มันสิวายลมพายุฝนมาเพิ่นกะเริ่มลงดินเพื่อไปวางไข่นะ ไปเลาะต่อเลาะต่อ บ่เจอเพิ่มจ้ะ มันหกแหงนำแหละเท่าที่สังเกตกับกิ้งกือก็หลายพี่น้อง กินบ่ฮะ
นี่
กิ้งกืออ้อมเป็นซิบซิบต้นใดก็ได้ เอาเบิ่งได้จะไข่ จะไข่บ่เคนเทนับใส่มือด้วยค่ะ เอาซิบไหม
ไม่ถึง สามห้า แปด
<laughs> ได้แปดไข่แปดไข่ก็เอามกนึงก็เอาซื้อเพิ่นแปดสิบบาทพอได้นี่ เมื่อก็ก็ไปส่งน้องอันดามือนี่ก็แปดโมงค่ะบ่าวเคนต้องไปส่งลูก ไปเรียน ปรับพื้นฐานเนาะ
อืม
สามมือติดจ้ะ ไปเดี๋ยวสติ๊กสิไปหาหน่อไม้มาแกงค่ะบ่าวเคนระหว่างไปส่งลูก จะได้พาพี่น้องกินเธอเดียว แกงสุกเรียบร้อยแล้วจ้านี่ แมงกุจิ เจอสองกอง บักหลายหนึ่งเนาะบ่าวเคนเนาะ
อืม
จ้ะสติ๊กแกงใส่ชะอมแกงใส่ปลาย่างนำจ้ะนี่ แกงหน่อไม้ใส่กุจี แต่แซ่บขนาดหอมหอมจ้ะ กุจีบักหลายเลยพูพูจนดำใส่บักหลายเลยใส่ ขี้ใส่อย่างเรียบร้อยแล้วจ้ะแกงใส่ปลาย่างเด้อที่เราไปหามานี่ดิ ตากแห้งไว้เอามาแกงใส่ไปพร้อมเสิร์ฟจ้ะพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า
เรียบร้อยแล้ว รู้
ปิ้ง ย่างไอ้นี่ ไข่จักจั่น
จักรจันทร์
ชิบ หกเจ็ดแปดหน่วย บ่ายเข่าเลยเด้อ โอ้ยอยู่ใส่บักเก็ต
อยู่ข้างในนั่นแหละโอ
โอ้ย
้ยเว้ย ตอนนี้อยู่ตอนว่างโดนนี่ไปดีบ่ครับ
พี่พี่ สอง เออแตกเลยผู้นี้
อ่า เสียดายเนี่ย
ใส่จานก่อน
ข้าวตัวเอา
แต่ละตัวละชมพูองต่องอยู่แบบ
อืม
เป่งเต็มที่แล้วโอ้ยเสียดายมันมีหน่อยเนาะ โอ้ยบอกเคนเอาเล็กเอาไม่ปิ้งหนีบพอดี
เฮ้ โดนพอดีมาเห็น
ชูเฮาอยู่ไซเอ่ย
อยู่ข้างใน
ชู <laughs> เพื่อนมาพี่น้อง
นี่ไปกิน
ปอกบักนัดบอกกินกินกับน้องอันดาเรามาถึง
นี่แหละ
เพิ่นกินข้าวเลยมาถึงกินกับปิ้ง ไอ้ตับเป็ดตับไก่
มะม่วงของเรา ไปเด็ดมา สีสวยขนาดเลยเนาะ สีเพื่อนออก ส้ม
อืม
สีม่วงเนี่ยสีเขียวสีเหลืองเนี่ยจากรสชาติสีแซ่บจำได้บ่รู้
ปอกดู
อันนี้เขาเรียกไงแดงจักรพรรดิเนาะ แดงจักรพรรดิ
อืมมันหอมน่ะไข่จักรจันทร์
ปอกสับปะรดก่อน กินล้างข้าว
อืมปอกเลย อืม
กินกินก่อนส่งไปส่งน้องอันดากลับมากับกินเลยหิว
เดี๋ยวก็กินหมักไม้เลย อืมอ่อนซอนพี่น้องจ้าสาวที่อ่อนซอนผักแว่นมือใหม่จะไปเก็บอยู่ดอก
มันหลาย
หลายอีหลี ถ้าฝนมาแล้ว น้ำสิท่วมมันมันก็แทงขึ้นมาอยู่ดอกวะแต่ว่าหักมันจะแทงบ่ทันติมัน
อืม
น้ำหลายได้แบบนึง
นี่หลายได้แหละ
นี่ กับแกงหน่อไม้โอ้ยสุดยอดของคู่กันจ้ะผักคุณเลิศพร้อม อืมเมี่ยงแบบนี้เลยคุยแบบนี้เลยนี่มันจะแซ่บ อ่ะ
ทำขนาดเลย
อือหือ
ยังบ่สุกปานใด
อืม เมนูนี่
วันนี้ก็วัน พืชมงคลได้มื้อนี้
แม่น
เสี่ยงทายจั่งใดบุ โคโคเสี่ยงทายได้ใดบ่รู้โคโล
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
ค่อยเบิ่งยังบ่รู้เลย
เดี๋ยวค่อยเปิดเบิ่ง ตอนนี้ยังทำพิธีอยู่บ่ตอนนี้ยังบ่แล้วดอกเนาะ
จักแหล้วหว่าน พิธีหว่านไถหว่านตอนแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งบ่
บ่
อ่าพิธีเมื่อวาน ประเพณีของ เกษตรกรบ้านเฮาเนาะ
ชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะแหละเนาะชาวเกษตรกรโดยเฉพาะโอ้ลูกโดด
ชาวไร่ชาวนาใช่
อืมตักอแมงกุจีแน่นๆ อืม แซ่บ หอม
อืม หอม
แมงนั่นถึงมือเหลืองเหรออืม
เหลืองได้แล้ว ช่วงฮะ
มันทำบ่หลายค่ะมันมีอยู่หน่อยเดียวค่ะโดนนาสติ๊กมันมีอยู่บ่กี่ต้นนึง เคยเลาะกว้างๆหลายๆที่เลย
ก็บ่เห็น
ละแวกแถวใกล้ๆกันค่ะบ่มี
มีแต่ หาก็เห็นปีนี้ด้วยซ้ำเนาะ
เนาะ
หรือว่าเราบ่ได้สังเกตว่าแต่ละปี
อาจจะมีส่วน
หรือว่าหาก็มีปีแรกปีนี้ก็ก็บ่จัก
ต้องลุ้นอีกทีปีหน้าเนาะเรารู้แล้วว่าเออมัน
อืม เพิ่นลงดิน
มันมีนะอยู่นาเฮาแบบนั้นนะ เขาแรกก็บ่แน่ใจเลยพี่น้องว่าแม่นแม่นแม่น แม่นก็เอามากินเบิ่งก็แม่นอีหลีนะ
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บแล้วมัน มันโอ้เมื่อวานเห็นในตลาดเพิ่นขาย
ว้ายขายในตลาด
ตัวละสิบบาทพุ่นเด้เพิ่นว่า
เจ้านึงเนาะเห็นมีเจ้าเดียวนึง
ไปหาแต่เช้าเผื่อได้กินกับปลาเขาไป สิบโมง
คุณ
เผื่อได้ตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็แปะเที่ยงพุ่น
เอ๊ะแค่เที่ยง อือหือสับปะรด
พาไปหาหลายมื้อละ
โอ้ หน่วยน้อยๆนี่เนื้อฉ่ำๆ
แม่มื้อนี่พามากิน
เอาจังหน่อยไหม
อืม
สับปะรดนี่
ปอกใส่ตู้เลย
หน่วยนี้ฮะเอาไปเกงไว้ ไปเกงอย่างแบบแต่มันยังไม่นั่นอยู่เลย
แกงส้ม
เกงส้มหน่วยนี้ก็หอยเจาะ หอยเจาะต้องแซ่บแน่ๆ
<laughs> หัวซ่าน
นกหนูเจาะ หาสี สีฉ่ำขนาด
ใส่เกลือจังหน่อย อืมครับ กินยำใดก็มัน
มันอีหลี ตัวเดียวนี่ก็โอ้ย หลายข้าวคำโตๆปานนี้
อืม เขาก็ติดมือเขาดิค่ะ
เออก็ติดตกขี้ตม
จุกกินต้มใจ
ล่างฮะเด้พักกันเด้
อ๋อเออแม่น มันเป็นน้ำขี้ต้มนะ
เป็นน้ำขี้ตม
นาโคกฟังฟ้าฟังฝนก็ยังบ่หวานใจว่าจะหวานมื้อนี่แหละเอาเลิกเลยหวาน นั่นรถกับว่าที่ซิปเลยเปลี่ยนใจละ
อือฮึ ไปหว่านไอ้นั่นแล้วแหละ
หวานเอาเลิกละ
หว่านเอาเลิกหว่าน
หวาน
แหกนาแล้ว
เออหวานแหกนาแล้วคนอื่นเนาะ
อือฮึ หว่านเอาเลิกเอาชัย
มันเป็นนาโคกแต่มันน้ำมันไอ้นั่น
น้ำมัน
ก็เลย
เรื่องน้ำมันมาช้า
ใจเย็นจักหน่อย
ริม
แต่นานี่หันงอกแล้วเด้อมันยัง แนมบ่เห็นเขียวในกล้องแต่ว่า
งอกแล้ว
ตาเปล่าหันแนมเห็นว่า
งอกแล้ว
มันงอกแล้วจ้ะเขียวแล้ว
เดี๋ยวจะรอฝนมาขังเอาน้ำมันแหละ
อืม แซ่บอยู่ยังไม่กันนัว
ฝนมาขังน้ำได้แล้วกัน สบายเลยตอนนี้
เฮ็ดนาเหมือนยากแต่ก็บ่ยากถ้าเข้าใจเนาะ
ปีสองปีแรกเขาบ่เป็น บ่รู้บ่เคย คนเรามันก็ต้องมีการเรียนรู้แหละเนาะ
พอได้อยากได้กินนี่ล่ะอินไฮ่อินนากับที่บ่หลายพี่น้องจ้ะ
อืม
บ่กี่ไร่
พอได้ได้กิน พอจะได้ยาได้กินก็เอา
เฮ็ดขายกับบ่ซ้ำบ่ได้กิน
<laughs> มันอยู่บ้านเนาะเราก็ต้อง ใช้ประโยชน์กับ พื้นที่ที่เรามีหั้นแหละ
มาอยู่บ้านมี
อืม
ไร่สองไร่ก็เอ็ด
อืม
ชิมดูบ่เค็มบ่เนี่ย
สองสี่
อืม ชิมตัวแดงก็ตัวขาวก็
ที่เหลือ ที่ ที่เหลือครับ หวานไม่สองอ่ะ
บางนัด หวานอยู่แล้วพันหวาน
อืม
เออเรียกว่าพันน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้ง
ยามนี้ทำเก็บหวาน
หนาแรง
ถ้าสีนี่ไม่ให้ว่าหรือฉ่ำเลยแหละ
อืม
อืม หอม
แพ้ตุ
ตัวขาวเนี่ยหวานอยู่แต่ยังบ่หอม
ปอกมะม่วงด้วยแบบนี้ ปอกได้ยัง
ได้แล้ว น่าจะได้แล้วแหละมันนิ่มแล้วอ่ะ
ปอกให้พี่น้องเบิ่งดู
ปอกเลยนี่ดิ เนื้อเพื่อน
สวยๆเนาะ
สีสวยขนาด
รสชาติล่ะชิมดูบอกเค็ม
นั่นเลย อืมตั้งซุกแต่ข้างล่าง โอ้ ว่างแต่เป็นสีเหลืองซุก
สาวติ๊กบ่ได้เด็ดรากเพิ่นออกแต่อันนั้นเอาแค่ล้างตอนกินค่อยมาเด็ดเอาอย่ามันอรรถรสในการกินเพิ่นว่า
กินแปลกๆ
หอมหรือขิว
อ่าก็ได้กินจริงจังปีที่แล้วก็ บ่ได้นั่นนะ
บ่จับ หรือจับอยู่แต่ว่ากิน
จับน้องน้องดากินไว้หน่อยหน่อยนึงน้อยๆนี่
เนาะ
ปีนี้เนี่ยอืม เนื้อฮะ
มันเยอะมาก
เยอะ
มันใส่แก่อยู่
น้อยๆนี่
อืม เป็นทุเรียนกับหมอนทองเพนละเด้อ
อืมพันธุ์ดีเพื่อ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหน
บางมีจักมือสองมือเพนละเนาะ บ่มก็ บางนัดเดี๋ยวค่อยไปหาอีก
อืม กินนม ยาม หาผลไม้ เรามีเพราะว่ามันสุกมันอย่างกับปอกโอ้ยใส่ตู้เย็น
อืม
บาดมาแต่
มันเมื่อย
หา หน่อไม้ไม่เมื่อยแหละพอได้กินดิ ลองชิมตรงซุปก่อนเด้อก่อนมา หวาน
อืม
หวานแต่กลิ่นแปลกๆ
เคนบ่มักกินเนาะ ใส่ชิมเบิ่ง
ความเพิ่ม เทียบมะม่วงบ้านเราแซ่บกว่า
รสชาติโอเคอยู่แต่กลิ่นคิ้ว
มันก็คือคือ ปลูกสวยงามคือเพิ่นว่าแหละแม่ค้าว่าไป
อืม คนขายบอกเนาะ
คนขายบอกเลย
ปลูกสวยงามมาได้ด้วยพันแต่กินบ่แซ่บเลย
ปลูกสวยงามมาได้ มันสวย มันเป็นหมากมันอย่างมันสวย แต่ถ้ากิน
มันแซ่บอยู่นะ
ซุปแซ่บหัน ก็ต้องเป็นม่วงแก้ว ม่วงน้ำดอกไม้ซุปแซ่บอันนี้อาจคือต้องกินดิบหรือจังใดฮะนะ
อืมแม่น แม่น เอาลาพี่น้องเลยจ้ะ พาไป
เน็ตเลยแค่นี้แหละง่ายๆ
<laughs> หมอนทองเนาะ เปรียบทุเรียนก็ได้ พาไปขุดแมงกุดจี่พาไปเก็บผักหน่อไม้ผมไม่ได้ไปซับให้เบิ่งแต่ว่าสาวติ๊กซับอยู่นี่แหละ
เนาะ
ไปบ้านอยู่ข้างบ้านเฮานี่
อืมยังกินได้หลาย มีทั้ง ของข้าวของหวานผลไม้
แม่น
แซ่บคือเก่าอ่าน้องคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า